สวัสดีนะจ๊ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามาอ่อมไก่บ้านเด้อจ้ะเด้อ ไก่บ้านสับเรียบร้อย เครื่องในล้วนๆ วางไว้ก่อน ก่อนอื่นเราก็จะมาตำข่าตะไคร้ ใส่พริกแห้งด้วยจ้ะเด้อ หอมแดง ตำเครื่องก่อนนะจ๊ะ ผักเราก็จะใส่มะเขือ ใส่มะเขือเปราะ นี่ ไม่มีใบมะระ เราก็ใส่ลูกมะระไปเลย ใส่หมากมะระขมๆ แซ่บจ้ะ ผักชีหอมๆ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักของเราเองนะจ๊ะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ก่อนอื่น มาตำเครื่องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาจ้า ต่อกัน พริกแกงตำเองนะจ๊ะ พริกแกงแกงอ่อม นี่หั่นเรียบร้อย มาเริ่มแกงกันเลยจ้า ก่อนอื่น เราก็จะเอานำไก่ของเราไปคั่วกับพริกแกง ไปกันเลยจ้ะ นี่ เราก็จะเอาค่อยๆ คั่วไก่ไปนะจ๊ะ เอาน้ำใส่ไป คั่วไก่จนไก่สุกนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โอ้โห เนาะ โอเค เราก็จะคั่วคั่วคั่วนะจ๊ะ คั่วไก่ ขออนุญาตคั่วไก่ก่อนเด้อ แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คั่วไก่ก่อน ในขณะที่เราคั่วไก่ ก็สิปรุงไปนำเลยนะจ๊ะเนาะ ผงนัว เกลือ อย่าให้ขาด ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ใส่ไปเพื่อความนัวเข้มข้นของอ่อมไก่ของเรา ใส่ปลาร้าลงไป ตามด้วยน้ำปลา คั่วไปคนไปนะจ๊ะ อั่วรั่ว เริ่มอั่วรั่วแล้ว คั่วจนไก่สุกแล้วจ้ะเด้อ แกงอ่อมไก่บ้านของเรา ใส่เครื่องใน ใส่กึ๋น ใส่ตับ ใส่มีไส้ด้วย พี่เขยทำมาให้ โอ้ เป็นตาแซ่บ โอเคจ้ะ ก็จะคั่วให้สุก ปรุงเรียบร้อย แค่นี้ก็จะอร่อยแล้วค่ะ ใส่ผักใส่อะไรเนาะ ก็จะเสร็จแล้ว คั่วไก่ให้เข้ากันกับน้ำนัวที่เราปรุงไปก่อนนะจ๊ะ เดือดรัวๆ แล้วจ้า ลืมว่าเจ้าของถ่ายคลิป รัตตี้อยากกินข่าอ่อน รัตตี้เอาข่าอ่อนใส่ไปนำ <laughs> มะเขือสุกยากนะจ๊ะ กับมะระเนาะ เฮาก็สิเอาใส่ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ กับข่าอ่อน ให้มันเดือดรัวๆ มะเขือสุกกับมะระสุก ข่าสุก เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักชี ต้นหอม ใบผักอีตู่เนาะจ๊ะเนาะ ฟดรัวๆ มะเขือกับหมากมะระของเราก็สุกแล้ว ใส่ผักชีต้นหอมผักอีตู่ลงไป คนๆ เป็นอันเสร็จนะจ๊ะ หอมห่วยๆ เด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง จะแซ่บค่ะ ฟดรัวๆ ให้ฟดรัวๆ อีกหน่อยก็สุกเด้อจ้ะเด้อ จะแซ่บ มาเด้อ เสร็จแล้วเด้อ สะพายของเขามาเด้อ แซ่บคักบ่ เป็นอันเสร็จปิดไฟได้เลยจ้า ฟดรัวๆ จะแซ่บค่ะ อ่อมไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ พายกระติบข้าวเหนียวมาจ้า มากินนำกัน อ่อมไก่เสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อ โอ้ อร่อยอยู่ แต่แซ่บคักบ่ มากินนำกันเด้อ แล้ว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  เครื่องในจุกๆ เน้นๆ เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า มากินนำกันเด้อ อ่อมไก่ อ่อมไก่บ้านเครื่องในเน้นๆ ตาแซ่บบ่จ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า สะพายกระติบข้าวมาด่วนเด้อจ้ะเด้อ ตาแซ่บคักบ่ เพื่อละ กินกับปลาร้าสับผักนิดหน่อยนะจ๊ะ ขาดผักไม่ได้นะจ๊ะ ดูตาแซ่บบ่ ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้รัตตี้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า